เตรียมตัวให้พร้อม แล้วไปเรียนกันเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้ครูเก่งจะมาสอนเรื่องเลขโดดของค่าประจำหลักนะครับ มาดูกันเป็นยังไง อย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับ ข้อนี้เขาบอกว่า มีจำนวน 7 หลักครับ และเลขโดดในหลักแสนมีค่า 300,000 เลขโดดในหลักร้อยมีค่า 900 ทำอย่างไรถ้าเรานึกอะไรไม่ออกนะครับ เลข 7 หลักเราก็เขียนหลักทั้งหมด 7 หลักก่อนครับนะ 1 2 3 4 5 6 7 อย่างนี้ครับ เลข 7 หลักนะครับ แล้วลองมาดูหลักแสนมีค่า 300,000 ไล่หลักเลยครับ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน หลักแสนมีค่า 300,000 ใส่เลข 3 ลงไป นะครับ ทีนี้ หลักร้อยมีค่า 900 หน่วย 10 ร้อย เห็นไหมครับ 900 แค่นี้เอง แล้วที่เหลือใส่เลขอะไรครับครูเก่ง ใส่ได้หมดเลยครับ ตั้งแต่ 0 ถึง 9หลักแรกหลักล้านครูเก่งก็เลยอยากใส่เลขอะไรก็ได้ครูเก่งชอบเลข 1ก็ใส่เลข 1 ลงไป อันนี้อะไรก็ได้ครับ เลข 2 เลข 3 เลข 7 เลข 8 อย่างนี้ครับ ก็เสร็จแล้ว อย่าลืมใส่ลูกน้ำไปด้วยนะครับ ระหว่างหลักพันกับหลักร้อย และหลักแสนกับหลักล้าน ข้อเดิม 7 หลักครูเก่งทำใหม่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 หลักแสนมีค่า 300,000 เหมือนเดิมครับ หน่วย 10 ร้อยพันหมื่นแสน เลข 3 หลักร้อยมีค่า 900 หน่วย 10 ร้อย 900 หลักอื่นๆใส่เลขอะไรก็ได้ เมื่อกี้ข้อแรกครูเก่งใส่เลข 1 ไปแล้ว ข้อนี้ครูเก่งก็จะใส่เลข 2เลข 0 เลข 1 เลข 5 เลข 7 หลักอื่นเขาไม่ได้บอกเราใส่เลขอะไรก็ถูกหมด โอเคไหมครับ อย่าลืมใส่ลูกน้ำนี่ครับคือตัวอย่างของเลขประจำหลัก จากนั้นลองมาดูตัวอย่างในแบบฝึกหัดที่คุณครูฝากไว้ อย่างเช่น ข้อนี้ข้อที่ 2 ของหน้า 8 ในแบบฝึกหัด จำนวน 8 หลัก เลขโดดในหลักหน่วย หลักแสนและหลักล้านมีค่าเป็น 0 อันนี้นะครับในตัวอย่างนี้นะข้อ 2 นะลองดูนะครับ จำนวน 8 หลักเลขโดดในหลักหน่วย หลักแสนและหลักล้านมีค่าเป็น 0 เป็นอย่างไร เรามีถึง 8 หลักใช่ไหมเราก็เขียนหลัก 8 ตัวก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 8 หลักแล้วโอเคครบตามเขาบอก และ หลักหน่วยหลักแสนหลักล้านเป็นเลข0เราก็ไล่หลักเลยครับหน่วยโอเคใส่เลข0หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหลักแสนถึงแล้วโจทย์บอกเมื่อกี้เลข0แสนต่อไปเป็นล้านล้านเขาก็บอกให้เลข0เสร็จแล้วครับโจทย์บอกแค่3หลักมา หน่วย แสนล้านเป็นเลข0เราใส่แล้วเลขที่เหลือครับใส่เลขอะไรก็ได้ที่เราชอบตัวแรกครับใส่เลขอะไรก็ได้ครับ7ที่เหลือก็อาจจะเป็น1 2 3 4ก็ได้อย่าลืมใส่ลูกน้ำครับระหว่างนี้หลักพัน กับหลักร้อยต่อไปครับ นะ หลักแสนกับหลักล้านโอเคเลข8หลักนะครับที่หลักหน่วยหลักแสนหลักล้านเป็นเลข0ก็เสร็จแล้ว ค่าประจำหลักครูเก่งฝากไว้แค่นี้ก่อนเนาะแล้วเรามาดูเรื่องอื่นกันขอบคุณครับ